สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาตกปลาตัวสุดท้ายของพานไม่ใช่พานครับผม ของ museum ของเรานะคะ ชื่อว่า Red King Arowana นะคะ ตัวนี้เขาตกได้แค่ในเหมืองเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็ช่วงเวลาในการตกหรือฤดูก็คือแบบ เฉพาะตัวมากๆ คือแบบต้องเล่นมาแบบจนจะหมดปีแล้วอะถึงจะได้ตกนะคะ ตกในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด และอากาศต้องเป็นฝนตกมีพายุหรือลมเท่านั้น ถ้าคือแบบช่วงนี้ใครเป็นแดดคือฝันสลายมากเลยนะ ส่วนที่ที่ตกนะคะ เราไปตกในเหมืองน้ำนะ แต่เขาตกได้ที่เหมืองน้ำ เหมืองลม และเหมืองไฟนะคะ ตกได้หมดเลย สามเหมืองนี้ ช่วงเวลาที่เราตกจะเป็นช่วงหลังเที่ยงนะคะ เป็นต้นไปเลยจนถึงสองทุ่มไหม จนถึง evening อ่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ระดับความยากเป็น Legendary อีกแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายก็ต้องแบบจังหนับกันหน่อยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มาเลยครับ Red King Arowana ต้องเข้าแล้วไอ้น้อง เบาๆอย่าไกล ชิวๆ ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ เออ อุ๊ย ตัวใหญ่ใช้ได้นะเนี่ย เริ่มเลยหรือเปล่าล่ะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ดิ้น ดิ้นจัด ดิ้นจัด แล้วเป็นโคเบีย ไม่ใช่ครับ โอไกลไป สอง โอเค ตัวนี้กระผมบริจาคแล้วครับ มา สักที เฮ้ย ใช่ปะล่ะ เออ ดิ้นซะหน่อย ดิ้นซะหน่อย พอเป็นวิธี พอเป็นวิธีพอแล้ว ยกขึ้นมา โคเบียอีกแล้วครับ อะไรกันครับนี่ เอาหน่อยเร็ว ได้โคเบียสองตัวนะ โอ้โห ขยะโว้ย ไม่จริงใช่ไหม ไม่ออกเลยน้อง น้องมาหน่อยครับ เฮ้ย โอ้โห ลัคกี้ เป็นไปได้อย่างไร เอายังครับ มาแล้วครับ หนึ่ง สอง แค่ อุ๊ย โอ้โห แอบรุนแรงอยู่นิดหน่อย เฮ้ย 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 ให้ไว อ้าย ปลาไหลไม่เอา ยังไม่อยากกิน ยังไม่ต้องการปลาไหลตอนนี้ครับ อุ๊ย <gasps> แล้วเขา lucky ด้วยไง Red King โอ้โห ไม่ต้องมีการลุ้นอะไรทั้งนั้นครับ พวกป้าบ สรุปว่ามีที่เหมืองน้ำนะ มาเลยจ้า เรามาได้ที่เหมืองน้ำนะครับ Let's go คุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะทำการบริจาค นี่คุณป้า ครบแล้วดิ อย่างนี้อ่ะ มาเลยครับ หย่อน the last one แบม โอ้โห achievement ถึงกับเด้ง อุ้ย จริงเหรอ ยูนิคอร์น น่ารักมาก น่ารักแบบ โอ้โห ยิ่งกว่าฉลามอีกปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกัน อุ้ย โซคิวว่า ใส่เลย เฮ้ย เดี๋ยวเรารับรับรางวัลก่อน โอ้โห นี่เราได้อีกไง โอ้ เราครบแล้วนะคะทุกคนสำหรับการบริจาค ฉ่ำเกิน ไหนอะ อันนี้ก็เป็นไง ได้อยู่ไหม เจ้าปลาหมึก ลูกก็โอเคนะ ไม่แย่ แต่นี่กัน เอาวีโซคิว่า อุ้ย แล้วอ้วนจัดยูนิคอร์น เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คือเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ไม่คิดว่าพอจบแล้วอะจะได้ชุดน้องยูนิคอร์นไง คือกะแค่แบบ เอ้ย ให้มันจบๆไป มันจะได้แบบหมด quest หมดอะไรที่เราจะต้องทำนะคะ แต่ได้ชุดน้องยูนิคอร์นคือน่ารักมากทุกคน ต้องไปตำกันแล้วคือแบบ รีบบริจาคนะคะ จะได้ชุดน้องน่ารักน่ารักมาใส่เล่นเกมกันนะคะ ยังไงฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพามาทัวร์ฟาร์มของเรานะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย